สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิกกี้ก็อยู่กับหลวงปู่นะคะ ด้านในนะคะ วันนี้นิกกี้ก็ทำเนี่ยค่ะ โครงการทอดกฐิน9วัดนะคะ โครงการทำบุญ9วัดในต่างแดนตอนนี้คือวัดแรกที่นิกกี้นำปัจจัยที่ว่าเพื่อนๆร่วมกันทั่วโลกนะคะ มาถวายนะคะ9ศรัทธามหามงคล เดี๋ยวนิกกี้จะไปถวายกับหลวงปู่นะคะ ยังไงเดี๋ยว เพื่อนๆก็สบายใจได้ที่เราได้ทำบุญร่วมกันขออนุโมทนาบุญร่วมกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวนิกกี้ถวายหลวงปู่ก่อนนะคะ
คุณแม่เป็นนักข่าวคุณยายคุณป้าเลยต้องมาช่วยดู
พอดีนิกกี้จัดโครงการขึ้นมาเป็นทำบุญ9วัดในต่างประเทศก็เพื่อนๆทั่วโลกเขาก็ร่วมถวายก็แบ่งเป็น9วัดแล้วก็1มูลนิธิให้กับ คนชราแล้วก็เด็กอะค่ะก็เลยนำปัจจัยส่วนหนึ่งจากเพื่อนๆทั่วโลกอะค่ะมาถวายหลวงปู่ในช่วงกฐินนะคะ
ที่ตรงส่วนนี้
วันเดียว
แต่รับอีกวันหนึ่งครับ2 วัน
ก็นิกกี้ก็ได้ถวายปัจจัยกับหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หลวงปู่ก็ให้บุญอนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกคนด้วยยังไงเป็นวัดแรกที่เราได้นำปัจจัยมาถวายยังไงกราบอนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆทุกคนที่ทั่วโลกช่วยกันทำบุญนะคะสวัสดีค่ะ